งวงช้างอวัยวะวิเศษสุดมหัศจรรย์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกันเรื่อง งวงช้างค่ะ งวงเป็นส่วนของริมฝีปากบน รวมกับจมูก ที่ยื่นยาวออกมา ช้างใช้งวงได้หลากหลาย หน้าที่หลักก็คือ เป็นท่อสำหรับหายใจและใช้ดมกลิ่น นอกจากนี้ใช้ในการสัมผัสหยิบจับสิ่งต่างๆ รวมทั้งอาหารและน้ำ ใช้พ่นน้ำ งวงช้างมีกล้ามเนื้อถึง สี่หมื่น มัด ยาว สอง เมตร จากสถิติ งวงช้างยกของหนักได้ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม งวงช้างมีระบบประสาทที่ละเอียดอ่อน ใช้รับกลิ่นสัมผัส ได้กลิ่นเกือบ สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ทำหน้าที่เหมือนไม้เท้า ช่วยพยุงร่าง ป้องกันตนเองจากภัยคุกคาม ดูดดินหรือดูดโคลน ขึ้นมาสาดใส่ตัวเองเพื่อไล่แมลงรำคาญหรือกันแดดแผดเผาผิวหนัง เป็นท่อน้ำเพื่อดูดน้ำมาสาดตัวคลายความร้อน หรือดื่มได้ด้วยความจุน้ำได้มากถึง สิบถึงสิบสี่ ลิตรนะคะพี่น้อง ใช้ทักทายกัน งวงช้างใช้ทักทายกัน มีความปฏิสัมพันธ์กันระหว่างช้างด้วยกันนะคะ ช้างก็มีการทักทายกัน ข้อมูลได้จาก พี พี ที วี ออนไลน์ เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณที่ติดตามและชม ติดตามใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ